สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็ มานะครับ วัดแห่งหนึ่งนะครับผม
วัดอะไร
ที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ โอ้
แล้วเราก็
โอ้อัด 2อัด3มาดูลิงนะครับผม
เฮ้ย
อ้าวมาเลย
นึกกระปุกลิงไหม
ไป วะโปกลิง เบิ้งแต่ยังสั่นที่หัวหน้า
อุ้ย
นะครับดูครับผมดูไป
มาขายอะไรนะ ไปเลยบังคับไปหมดเลย
เอาไหมเอาจากอันวะอาจารย์
เอาเลยไม่มันหลายคนหลายอันหลายยายไปเลย
เชิญไปครับผม นี่
จอนี่แหละ พอเอารถเขาไปได้เหรอ
ได้
มันจะไม่เหยียบนี่
ไม่เหยียบล็อกลิงมันรูลบอยู่ นี่ครับผม
นี่เหยียบหางเหยียบหางเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้
อ๋อ
เฮ้ย เยอะมากเฮ้ย
นี่คือวัด
เหมือนคนไม่เคยเห็นอะ
อะไรนะเขาเรียกว่า
วัดอะไรกู
พระโกนาอะไรสักอย่างเนาะ
อะไรไม่รู้
อ่ะครับผมลงรถกันครับผม
เฮ้ยมันจะมาแย่งไหมเดี๋ยวหัก ไปห่างๆก่อน
let's go ครับผม
แป๊บนึงเขาต้องปอกไหม
ไม่ต้องปอกให้มันเลยมันจะปอกเองเฮ้ยเอาขายเอาทุ่งหนึ่งก็ได้เอาทุ่งไหนก็ได้
อย่าแย่งเพิ่นอย่าแย่งเพิ่น
ใจเย็น ใจเย็นครับผม มีตัวเล็กๆ เต็มไปหมดเลยครับ
แม่มันผัก
นี่เราก็ซื้อ2ถุงนะครับ
ยาย
มี2ถุง
ตังมาเลย
เอา เฮ้ยใจเย็นลูกพี่
นั่งดีๆนั่งดีๆ
แม็กช่วยด้วย
ก็เอาโยนให้มันมาฝั่งนู้น
อันโยน
นี่ครับผม แนนก็จะโยนกล้วยให้นะครับ นี่เป็นไงเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับตัวเล็กครับผม นะครับเอ้า อันนี้ก็จะเป็นจ่าฝูงหรือเปล่านี่ไงครับผมโหดจริงไอตัวนี้ ใจเย็นลูกพี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับอันนี้แต่ว่ามันจะเป็นข้าวโพดนะนี่เขาสับมานะ เขาสับให้เป็นท่อนๆนะครับผม นี่ก็ซื้ออีกแล้วนะครับผมกล้วยกับข้าวโพดอีกไม่น่าจะพอครับอะไรอย่างนี้เอ้า
เป็นฟัน
เป็นพันเนาะ อันนี้ คือ ลิงตรงนี้นะครับมัน อยู่ดนเหรอเป็นบ่
อยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2400กว่า
บ่
แม่นเพราะว่าตั้งแต่หลวงปู่ส้มมาเป็นคนก่อตั้งมา
ตั้งแต่ อ๋อ
แม่น
ป้านี่ก็ดนแล้วเนาะ
โดนแล้วค่ะอายุเป็นร้อยสองร้อยค่ะต้นย่างบางต้น
อ๋อ นี่ครับผม เป็นร้อยปี
นั่งเฉยๆนั่ง
ไปครับ
แม็กนี่
ช่วงนี้ก็ เป็นเวลา ประมาณ4 โมงครับ4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ นี่ลิง ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ เขาบอกว่ามี
อีกไหม
ฝั่งนู้นก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับผมฝั่งนู้นก็เป็นอีกแก๊งหนึ่ง ฝั่งในวัดก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งครับผมออกมาไม่ได้เลยครับตีกันที่หายไปวอดหมด นะครับผมนะครับในข้ามเขตไม่ได้ครับ คน ดูไม่รู้นะครับว่าลิงแก๊งไหนแก๊งไหนแต่ว่า พวกเขาจะรู้ดีนะครับผมแก๊งไหนเป็นแก๊งไหนนะครับผมข้ามเขตกันไม่ได้ครับตีกันชิบหายไปวอดหมดครับ <laughs> นะครับนี่ ช่วงนี้เป็นเวลา4 โมงเพราะว่าวันนี้วิ่งเที่ยวเดียวนะครับ วิ่งทีเดียวนะครับผมวันนี้ ไปครับผม อันนี้เขาเรียกว่าปราสาทเนี่ย ปางกู อ๋อพระโกนานะครับผมปางกูนะครับ น่าจะเป็นสมัยตั้งแต่ หลายร้อยปีแล้วนะครับผม นะครับปราสาทนี้เป็น ปราสาทที่สักการะบูชาของชาวบ้านแถบนี้นะครับผมของอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็คือหมาพันธุ์
พันไม่มีขน พันเหียนพันขนเหียน
ไม่มีขน นะครับนี่
พันละ
คือในวัดนี่ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นกรงเป็นอะไรนะครับเพราะว่า
แม็ก ผู้แสงคนคัดสรรมาเพื่อให้เกียรติสถานที่
จะป้องกันลิงครับป้องกันลิง เพราะว่าลิงเนี่ยมันค่อนข้างจะดื้อนะครับ นี่ผมขับรถผ่านบ่อยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ลิงเยอะมาก
ตัวใหญ่พระหรือเปล่าไม่ใช่
เห็นได้เลยว่า จะเป็นป่าครับข้างหลังวัดนะครับข้างหลังวัด อันนี้ก็จะเป็นอีกแก๊งหนึ่งนะ ที่อยู่แถวโบสถ์ครับ แถวโบสถ์แถว เนี่ยปราสาทตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องดูไปอ่านดูดีกว่าไป นี่ครับผมจัดไปวัยรุ่นโอ้โหวัยรุ่น
วัยรุ่นกำลังมีอารมณ์ทางเพศสูง
ทำอะไรกัน โอ้ไปเลย ไปเลยอย่างนี้ หมาก็เห่าดี ลิงก็จะตีหมาด้วยนะนี่ หมาท่านี้นะครับผมไม่กล้ายุ่งกับลิงนะครับผม ดู ผลไม้ท่านี้ เกิดบ่ทันน่ะเอายังไงพ่อ ผลไม้ท่านี้บ่มีหรอก
อันนั้น
เรียบร้อยเบิด
อันนั้นฟังวัดอันนี้วัดนี่วัด
นี่ผมจะเดิน รอบปราสาทนะครับ
นี่ลูกลิงลูกลิง
เดินรอบปราสาทโอ้ตัวเล็กมาก
ตัวยาว ตัว ตัวจิ๊บเดียว
ตัวเล็กเล็ก โอ้ นี่ก็ให้ลิงจัดการแล้ว ที่จะหาเอาอะไรเฮ้ยลูกพี่ นี่ก็ เป็นหน่วยนะครับเป็นหน่วยของในบ้านเองเรียกอะไรนะ
สีขวด
บ้านลูกสีขวด
หมากสีขวด
หมากสีขวดนะครับผมบ้านเอง แต่ว่าบ้านผมก็เอิ่นเงียงวะ บ้านผมกับบ้านเองก็คือกันแหละแต่ว่าเอิ่นว่าคนภาษาซื่อๆนี่ห่วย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  ลิง เนี่ยมา
กัดกัน
นี่คือ
จะบอกนะในป่าอีกคนละพัก
ใช่ใช่ ในป่าก็คนละ เขตนะ กับมาดิ <laughs> หมากับยานพ่อหมาวะ ก็มาดิ นี่ครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับผมมาได้นะครับแวะชมได้นะครับลิงเยอะมาก <laughs> ที่นี่ครับเยอะมากเยอะมาก ยอมรับ เป็นป่าเก่าแก่นะครับ ของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ เป็นป่าที่สมบูรณ์เหมือนกันนะจะเป็นมีต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ยตรงนี้ เหมือนต้นสะแบงเลย <coughs> นะครับผม นี่ ลิงเยอะๆนะครับ ตัวไหนดื้อตัวนี้เนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้ข้างบนนะ
บ๊ายบาย
ตัวนี้หรือเปล่าดื้อเหรอ
บ๊ายบาย
นะครับนี่ พูดถึงที่ผมไปเจอลิง ที่อื่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะดุนะครับแต่ที่นี่ก็ไม่ดุเท่าไหร่ ไม่ดุเท่าไหร่
พระแม่ พระ พระหนึ่งพระ
นี่ในป่าก็ เยอะครับในป่าก็เยอะเฮ้ยฝั่งนู้นข้างในซอย เยอะเหมือนกัน เต็มวัดไปหมดนะครับที่เขาทำกรงนี่ กลัวมันเข้าไปนะครับ มันเห็นยังบ่ได้มันบีเลนเอา โยนใส่หัวอีกเบอร์นี้ก็ได้โอ้โห
เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะมันบีมา
มันบีมันหักเลย นี่ไง รอยมันหักลูกพี่ เป็นยังไงแซ่บบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้กัดหรือเปล่า ไป
ถอยถอยถอยทับ ถอยทับเรา
อันนี้คือใส่กลับอันนี้คือใส่มันโหด
สงสัยคนละพักนี่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ดี ตัวนั้นน่าดุดุว่ะ
มา
นั่นน่ะ
เดี๋ยวมันจะกัดเอา
ไม่ตัวนี้น่ะ
ไอ้ตัวนั้นมันดุแน่นอนเพราะว่ามันห่วงอาหารมันตรงนั้น
อุ้ย
นี่ครับ แซ่บบ่ลูกพี่ เอ้ยแซ่บบ่ถามก่อนแซ่บบ่
คันมันบอกว่าเกาท้องให้แน่คันท้อง
แซ่บบ่ หูจัก ไอ้ ใบไอ้สุวรรณทางไหนครับใบสุวรรณไหม
เราถามว่า
ผมถามเลยครับถามเลย
หวยออกยัง
ลูกพี่ฮัลโหลมาสฟัก ฮัลโหล ไปครับผม อย่าหลิงก็ลิงหลายครับ เดี๋ยวมาสิลินครับตบหัวเฮาซัวทีบเลย
มาหาลูก
ไป นี่ครับ
กินใบไม้
กินใบไม้นะครับ เพราะว่าใน สถานที่นะครับตรงนี้นะครับผมก็ จะไม่ให้อาหารนะครับ จะให้แต่ภายนอก แต่ตรงนี้น่าจะเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งนะครับผม แก๊งอีกแก๊งหนึ่งนะที่อยู่ตรงวัดนะครับในวัดเนี่ยพื้นที่ในวัด ข้างนอกวัดก็จะเป็นอีกแก๊งหนึ่งถ้า แก๊งนี้ออกไปก็โดนครับผมโดนสอยแน่นอนครับผม นะครับเมื่อกลับออกมานะครับผมเห็น
ตัวนี้โดนกัด มีแผลฉกรรจ์
ตัวนี้โดนกัด ดู เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้มันมาทำไมวะบนรถอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮอดเลยครับ เอ้า นี่ครับของรถแล้วครับผม เฮ้ย ไอเดี๋ยว นี่ครับผมเฮ้ยมันจะกัดนะครับ
มันร่วง ไปแล้ว
ไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวไม่ได้ครับผมนะครับ จะกินไอ้ตรงนี้แล้วซะแล้วเนี่ย
ไปอยู่ตรงนั้นไง
มีโหดเดียว ไป let's go ครับ เนี่ย ก็ เป็นป่าที่ หาดูได้ยากนะครับเพราะมัน น่าจะเป็นต้นยางนานะครับตัวนี้ สวยมากเลยสวยมาก มาตอนแบบ ใกล้จะมืดนะครับ สวยมากครับ เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ร้อยร้อยปีแล้วแหละนะครับ ร้อยร้อยปีแล้ว กลับบ้านแล้วบ่ยาย
แม็กตัวนี้มันตามมา
เฮ้ย ตามทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันตามมา
ตามทำไมตาร้อน
แม่ แม่แม่ช่วยด้วย แม่ช่วยด้วย
นี่จะโดนกระทืบเลย มันก็ตามมาเฉยๆมันหิวนะ
หิวนี่ไปซื้อยาอยู่นี่
เออ
ไม่ตังค์
หมดแล้ว
ไม่ตังค์นี่มันไปกัน
เฮ้ยซอยกันนี่ ลิงโคตรเยอะครับนี่ ดื้อนะเพราะว่าดื้อเหมือนกันนะ
เพื่อนแม็กคันเร่งจมเอง
เพื่อนผมนะครับผม
เพื่อนเสียเจียมเถอะ
เพื่อนเสียแจมหรือเปล่าวะอุ้ยดู
เพื่อนเสียเจียมอุ้ย
ลูก
อย่าบอกนะมันนอนแบบนั้น
ครับ ให้อาหารเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็จะไปวิ่งงานต่อนะครับ นี่แนนก็จะไปวิ่งงานต่อ โอ้โห นี่ครับ ปีนเก่งมากครับผมเรื่องปีนป่ายสุดยอดโอ้สุดยอด ตัวลงตัวเล็กนะเยอะเยอะมากเยอะมาก เป็นป่าที่ยืนต้นแบบตรงตรงมากเลย ตรงทุกต้นนะครับ อะไร
ปอก
เดี๋ยวโดนกัดนะ เดี๋ยวโดนกัดนะเว้ย ไป เดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่าครับ วิ่งใส่นะ
อย่านะจับใส่รถกลับบ้านเลยนะ
จับใส่รถจะเอากลับบ้านได้ยังไงเดี๋ยวก็โดน
จับ ไปต้มยำลิง
วะ ไปเรากลับบ้านกันครับผม กับรถคู่ใจครับผมล้างเสร็จเรียบร้อยรถเก๋งเปื้อนมากครับช่วงนั้นที่ไปภาคใต้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ไปกลับบ้านเถอะ ไปเลยนะปล่อยไว้นี่
นี่นี่ตัวนี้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 ด้วย
นี่ตัวนี้ก็ น่าจะซนเหมือนกัน
ลองดิลองทำท่าวิ่งดิ